ครับ อันนี้ปลาไม้แอลทุเรียนอยู่กลางตง พิกัดบ้านพงพยอมหมู่6แต่คนที่ปลูกเนี่ยอยู่หมู่5เด้อครับเด้อ นี่ครับ เดิมตัดนี้นี่เป็นนาเนาะ เป็นที่นาทำนามันเป็นดินทรายนะครับเวลา ทำนาเอาน้ำใส่มันก็จะแห้งเร็ว แกขี้ข้านเนี่ยนะล่ะ ก็เลยก็มา ยกโคก เป็นหลังเตาน้อยเดียวนะแล้วแกยกบ่สูงนะครับเนาะ ลองมาปลูกทุเรียนอันนี้ทุเรียนอายุ4 ปีปลายว่าจะ5 ปีแล้วครับ พิกัดนี้อยู่ประมาณแกปลูกนี่ประมาณ40 ต้น มีถึงต้นงามต้นบ่งามเนาะ แล้วแต่สภาพดิน นี่นะครับ ทางหลังมันก็เป็นทุ่งนา นี่นะครับ มันมีต้นจะตายกับห้องก็มีต้นบางต้นก็งามบางต้นก็บ่งาม นี่ มาปลูกบ้านอยู่กลางตรงนี่นี่ ปลาไปแอว ไหนเนาะ ต้นที่อยู่หิมบ้านนี่เหมาะนี่ ต้นนี่พองาม ก็งามอยู่แต่ว่ามัน คือตามสภาพครับมัน ทุเรียนนอกถิ่นเนาะ นี่ คือสภาพต้นรู้สึกว่ามันกระโทรมอยู่เนาะ แต่แตกใบนี่แตกยอดดีนะครับ แตกยอดดีอยู่ใบ เหมือนต้นนี่โดน ท็อปเนาะ สภาพต้นนี่ บ่ค่อยดีเท่าใดครับ แต่ว่าแกก็ดูแลจน ดูแลตามมีตามเกิดเพราะแก นอกถิ่นมันบ่มีประสบการณ์เนาะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนี่ ต้นนี้ก็เหมาะอยู่ต้นนี้ แตกใบอ่อนเพราะแก้ว พ่นสารไอ้ เล่งใบเนาะ ต้นนี้แตกใบอ่อนเหมาะอยู่ต้นนี้ อันนี้ก็ปลูกใหม่ กูกับลำไยนี่ เป็นยกโคกมาสูงเนาะมันเป็นเดิมเป็นที่นา นะครับ ต้นนี้ พอแล้ว เหมือนแก้มาได้แต่งจริงเลยเนาะ ปล่อยตามสภาพ ตอนนี้กัน ไทยจะตายไทยปลูกเสริมใหม่นี่พอนี้นะ นี่ก็ น้ำกระขังนี่มันต่ำเนาะ นี่แกยกโคกมันสูงน้อยแต่ต้นนี่ พอถ้าจะบอกใครรอดแล้วนะพอนะ ต้นนี้มีดอกนี่นะ นี่ ทุเรียนพงพยอมครับนี่ อำเภอจุนจังหวัดพะเยา ดอกแล้วครับนี่ต้นนี้ นี่ มีดอกละ ดอกบนพุ่นแหมนั่น พุ่น ดอก แกว่าแกจะ ปล่อยให้มันออกตามสภาพนะ ถ้ามันติดก็ติดถ้าบ่ติดก็มันหลุดไป แกเคยได้กินแล้วครับ2 ครั้ง แต่ว่าต้นที่กินได้นี่ตายไปละ ได้ปลายเพราะต้นที่ตาย นี่สภาพ อายุ มันมีอายุ3 ปี 4 ปี 5 ปีมันไล่แกปลูกไล่เลี่ยกันเนาะ ตามสภาพ นี่ตามสภาพครับ คือมันเป็นที่นาเนาะ นี่ ต้นนี้ก็ น้อยอยู่มันให้ตายแล้วก็เอามาเสริมนี่ อยู่แม่ก็กล้วย ต้นนี้กันนี่ ต้นนี้ที่ว่า5 ปีได้กินแล้วตายให้ละ เนี่ยแกก็เสียดายนะต้นนี้ได้กินแล้วได้กินครั้งเดียวตายเหีย ต้นนี้ อันนี้ เดี๋ยว ปลูกผสมผสานเนาะ หลายอย่างอยู่แก นี่ก็ต้นนี้ก็หยอดหม้ออยู่เนี่ยแตกหม้ออยู่ ย้อนแสงมืด คือแกยกโคกเนาะ ยกโคกขึ้นมาที่นี่น้อยหนึ่งแล้วก็ปลูกอันนี้เป็นที่น้านะครับเนี่ยมันต่ำเลยนะ จะมีน้ำมีอย่างขังนี่เนาะ นี่นะ ครับ แกปลูกหลายอย่างอยู่ครับ นี่กระท่อม กระท่อมนี่งามดีเนาะสูงจังหลัง ม่วงนี่แกก็ปลูกม่วงก็สุกขาต้นนี่เนาะพอมาเก็บ ปั้น กระท่อมนี่เหมาะดีเหรอกระท่อม แกมีขุดสระนี้น้อยเดียวนี่เลี้ยงป่านี่ก็ได้ ทั้งป้นก็เป็นที่นาเนาะ ทำนา อันนี้คือปลูกกลางนาเลยเนี่ย เดิมเป็นนานี่แหละครับ น้ำก็ขังอย่างนี้ครับนี่ เนี่ยครับ สภาพพื้นที่น้ำขังดินทราย ตอนนี้มันหน้าฝนเนาะกรกฎาคมวันนี้วันที่27 กรกฎาคม 2566 แมวสวน ไอ้เจ้าบ้านที่เป็นมาปลูกทุเรียนก่อนผมละ แกปลูกได้5 ปีละบางต้น5 ปี4 ปี3 ปีมี2 ปีมี1 ปีมีหลายรุ่นเพราะครับต้นไหนตายแกก็ปลูก ซ่อมนี่นะครับ นี่สวนมันมีเงาะ นี่ก็เงาะกัน นี่ก็เงาะ แกปลูกผสมผสานเนาะ หลายอย่างกล้วย ไอ้น้อยนา นี่ อันนี้ กิ่งมันบ่แพนดีเนาะต้นนี้น่าจะ3 ปีแล้วนี่ แต่ว่ามันบ่ เนาะ ต้นนี้เหมาะอยู่เนาะ อยู่ใกล้บ้านนี่เหมาะนี่ต้นนี้ นี่เงาะนี่ครับนี่ เงาะออกแล้วครับนี่ นี่เงาะเพิ่นได้เป็นละ เงาะมันเป็นละ เงาะ เพิ่นได้กินแล้วนี่ ตั้งนี้เป็นสวนเงาะเนาะแกปลูกเงาะหลายต้นเงาะงาม ดิน นี่แกเงาะต้นเงาะงาม งามกว่าทุเรียนครับนี่ เงาะมันมีลูกได้ลูกละต้นนั่นเนาะหาน้องลูกละ นี่เงาะครับเอ้ยไม่ใช่ไอ้ไม่นะเงาะ <laughs> โอ้ฮิต ดอกเนี่ยเมื่อกี้หันไป นี่เงาะนี่ครับ เมื่อกี้หันออกลูกหันนะแกว่าได้กิน ปีนี้ได้กินเงาะละ นี่ครับ แต่ทุเรียนแกกับมีนี่ทุเรียนนั่นทุเรียนนี่ทุเรียน แต่ทุเรียนพองามเท่าไหร่ ก็งามอยู่บางต้นก็งามบางต้นก็บ่งามตามสภาพเพราะพื้นที่มันเป็นพื้นที่ นาเนาะ ดินเป็นดินทรายน้ำขัง แต่ว่าแกก็ว่าน้ำมันก็ลงไว้อยู่ หมายว่าขังประเมิน นี่ ต้นนี่ใบออกงามนี่ เนี่ยแกยึดคุดโคกอีนะ นี่นะ นี่นะ นี่ งามอยู่ ตามสภาพครับ ต้นก็งามบางต้นก็งาม เนาะ ต้นนี้บ่งามไทยปลูกใหม่ต้นนี้ นะครับ คือทำ แกทำสวน สวนผสมผสานเนาะหลายอย่าง ปลูกหลายอย่างครับ ปลูกลำไยปลูกเงาะปลูกทุเรียน เนาะทุเรียนอันนี้ไทยมะฝาง นี่ไทยต้นมะฝางนะ นี่ลำไย อันนี้ดงเงาะ เงาะ นี่เงาะ ตั้งให้มันทำแคบหมูนะครับ ที่หั่นทั้งปุ่นที่เป็นเอาไว้ตากแคบหมู นะ นี่เงาะสวนเงาะ ม่วง ม่วงเงาะ เงาะม่วง ส้มโอ อย่างอยู่ อันนี้ต้นอย่างวะ ใจ ส้มโอม่วง เงาะ เงาะเหมาะอยู่ในบ้านเปิ่นบ้านเปิ่นอยู่กลางตรงนะครับเลย กลางตรงนี้ทำนา บ้านเปิ่นทำปลูกบ้านอยู่ กลางตรง ลมเย็นสบายสวน
เป็นสวน
มาแอลสวนของ อาวันบุญคนบ้านพงพยอมหมู่ 5นี่แกมาทำสวนอยู่ กลางตรงในบ้านเปิ่นนะครับวันนี้แมวสวนเปิ่น อาวันบุญ